สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำกับข้าวกันค่ะ คลิปนี้จะเป็นการแปรรูปกุ้งแห้งนะคะ เนื่องจากว่าหนูซื้อมาทานไม่หมด เราจะนำกุ้งเหล่านี้ล่ะค่ะ มาแปรรูปเป็นกุ้งแห้ง เก็บไว้ทำกับข้าว ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริก หรือทำอย่างอื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็นำกุ้งนะคะ ที่เราได้มานำมาล้างน้ำค่ะ ล้างทำความสะอาดประมาณสัก 2-3 น้ำนะคะ ใส่เกลือลงไปด้วยค่ะ ใส่เกลือลงไปประมาณสัก1ช้อนโต๊ะค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะแช่กุ้งทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ เวลาที่นำไปนึ่งหรือนำไปตาก กุ้งของเราก็จะแห้งแล้วก็จะมีความเค็มเล็กน้อยค่ะ ไม่เค็มจัดจนเกินไปนะคะ กุ้งที่เราแช่น้ำเกลือเมื่อสักครู่นี้ก็ไม่ต้องนำไปล้างอีกรอบนะคะ นำมานึ่งได้เลย หลังจากที่เรานึ่งกุ้งไปประมาณ 10 นาทีก็ได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการตากกันค่ะ กุ้งที่เรานึ่งเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็นำมาตากค่ะ แบบนี้ ตากแดดจัดๆนะคะ ประมาณสัก2วันนะคะ ก็แห้ง แนะนำนะคะให้ใช้ตะแกรงแบบนี้ก็จะดีค่ะ สามารถคุมแมลงวันนะคะ หรือคุมนกจิกได้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตากประมาณ2วันนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูอีกทีนึงค่ะ กุ้งนะคะที่หนูตากแดดไปประมาณ2วันก็ได้ที่แล้ว เวลาที่เราแกะออกแบบนี้นะคะ เขาก็จะหลุดนะคะ สำหรับเปลือกกุ้ง หรือใช้ผ้าขาวบางก็ได้นะคะ รองแล้วก็เอาอะไรบดก็ได้ค่ะ ตรงนี้เขาก็จะออก เห็นไหมคะ หัวเราไม่เอานะคะ แกะง่ายมาก เพราะว่าเปลือกของเขาจะกรอบ สำหรับกุ้งนะคะ ถ้าใครต้องการนะคะ แห้งกว่านี้ก็นำไปตากอีกประมาณสัก1แดดก็พอนะคะ สำหรับการทำกุ้งแห้งนะคะ แบบง่ายๆ เอาไว้ใส่ในน้ำพริกนะคะ หรือทำเมนูอย่างอื่นอีกมากมาย ก็เสร็จแล้วนะคะ ทำไม่ยากค่ะ สำหรับการทำกุ้งแห้ง แล้วก็เก็บใส่กระปุกแบบนี้นะคะคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
เจอกันใหม่
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ